นิสัยเหมือนเพื่อนข้างบ้านเลย อินโดดิ้นหนักมาก ปวดใจสุดๆ โดนไทย ปาดหน้าไป VNL จึงงัดกลโกงทุกอย่างเพื่อชนะไทยในเกมที่ผ่านมา ควันหลงหลังจากที่อินโดนีเซียเจ้าภาพสามารถเอาชนะไทยไป สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ในศึกวอลเลย์บอล ซีวีลีก สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์แรกนัดสุดท้าย ส่งผลให้ตบหนุ่มไทย จบที่รองแชมป์ของสนามแรกขณะที่อินโดนีเซียชนะ สาม เกมรวด คว้าแชมป์ไปครอง โดยสำหรับรางวัลเฉพาะบุคคลแต่ละตำแหน่งมีดังนี้ผู้เล่นทรงคุณค่า เอ็ม วี พี ได้แก่ ฟารีเซปเตียน อินโดนีเซีย เซตยอดเยี่ยมได้แก่ ด่วนไวดุย Vietnam หัวเสายอดเยี่ยมได้แก่อนุรักษ์พันรำ ไทย ฟาฮานฮาลิม อินโดนีเซีย มิดเดิลบล็อกยอดเยี่ยมหรือบอลเร็วได้แก่กฤษดานินสวัยไทย เฮนรา คูเนียวัน อินโดนีเซีย บีหลังยอดเยี่ยมได้แก่สตีเวนชาวรอตเตอร์ ฟิลิปปินส์ ตัวรับอิสระยอดเยี่ยมได้แก่ ธนภัทรเจริญสุข ไทย ตารางคะแนนหลังจบซีวีลีก สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์แรก หนึ่ง อินโดนีเซียมี เก้า คะแนน สอง ทีมชาติไทยมี หก คะแนน สาม Vietnam มี สอง คะแนน สี่ ฟิลิปปินส์มี หนึ่ง คะแนน โดยการแข่งขันในครั้งนี้ทำให้มีชาวเน็ตได้ตั้งข้อสังเกตว่า ไทยเราแพ้แต่ไม่รู้สึกอะไรนะ เห็นได้ชัดว่าทีมชาติไทยพัฒนาขึ้นแต่อินโดคงปวดใจสุดๆ ที่คิดว่าตัวเองคือ number one ในอาเซียน แต่ผลสุดท้ายโดนไทย ปาดหน้า ชิงตั๋วไป VNL ยินดีกับแชมป์เหล็กหนึ่งอาเซียน บนแค่อาเซียน พอไปเอเชียก็ตาย เพราะมันแอบโกงไม่ได้ จากน่ารัก หลังๆไม่น่ารัก น่าเกลียดมาก แฟนคลับบ้าง การจัดการแข่งขันบ้าง เวลานักกีฬาเสิร์ฟคนเชียร์ต้องเงียบ เพื่อให้มีสมาธิ แต่นี่ตอนไทยเสิร์ฟร้องแหกปากเลย ไม่ต่างจากวันที่ไทย แพ้เขมรคราวก่อน ส่วนกรรมการกลาง challenge กล้องก็บอกว่าไทยได้แต้ม แต่ก็ให้เล่นใหม่ ซึ่งเป็นแต้มที่สำคัญด้วย เพราะห่างกัน หนึ่งถึงสอง แต้ม สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า แพ้ให้อินโดเขาหน่อย ปลอบใจเขาหน่อย เหมือนเขาไม่อยากจะจัดเลยสนามนิดเดียว คงยังช้ำใจที่แพ้ไทยมา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แพ้แบบสูสีและงงกับกรรมการ ก็ไม่เสียใจอะไรเลยนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชนะแบบไม่ค่อยเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้คงดีใจแบบแห้งแล้วแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใช่ค่ะ เขากลัวเราถึงขั้นใช้ challenge ช่วยเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขากลัวแพ้ไทยไง เลยเล่นตุกติกทุกอย่าง เห็นใจนักกีฬาไทยเลย จะโห่กันทำไม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มาตรฐานไม่มี รายการใหญ่คงไม่มีวาสนาได้จัดกับเขาหรอกนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่พัฒนาทั้งๆที่มีทรัพยากรมนุษย์ล้นเมือง แถมโกง challenge ไม่ต่างจากเขมรเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กรรมการต้องเย็บหน้าไปหลายครั้งสินะ ตัดสินให้มันตรงๆไม่ได้หรืออย่างไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กองเชียร์อินโดเสียมารยาทมากๆ โห่ตลอดเวลา ควรจะไปดูตัวอย่างกองเชียร์ระดับโลกนะ ว่าเขาเชียร์กันยังไง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กีฬาทุกชนิดเขาก็ต้องมีมารยาท เรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะวอลเลย์นะ การเล่นที่ต้องใช้สมาธิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยอมรับได้ว่าแพ้ แต่กับกองเชียร์ยอมไม่ได้ ไม่มีมารยาทอุบาททุเรศ แต่เชิดค่ะ ฉันแชมป์ เอ วี ซี นะคะ แชมป์ เอ วี ซี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แพ้วันนี้ไม่เป็นไรเพราะที่เราได้มามันใหญ่กว่าเยอะค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเชิดค่ะ no สน no care ใดๆทั้งสิ้น สวยมั่นใจไม่กลัว พ่วงด้วยตำแหน่งแชมป์ เอ วี ซี ย้ำนะคะ แชมป์ เอ วี ซี จบ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่สนรายการอบต.ค่ะ เราไปคัด วี เอ็น แอล ที่กาตาร์ต่อดีกว่า รายการที่อินโดเอื้อมไม่ถึงอะค่ะ แต่ไทยเอื้อมถึงนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เก่งมาก รับแรงกดดันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วนะ แต่ต้องพัฒนาความนิ่งให้ได้มากกว่านี้เพราะถ้าจะไประดับโลกต้องจิตใจแข็งแกร่ง และนิ่งกว่านี้อีกหลายเท่าครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่เป็นไรอย่างน้อยไทยเราก็คือทีมที่ได้ไปคัด Challenger ให้เขาวนเวียนกับแชมป์รายการอบต.เถิดตามสภาพนะ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ ต่างชาติถล่มยับอินโดน่าเกลียดมาก ไม่ให้เกียรติฝ่ายตรงข้าม ควรไปฝึกการเป็นเจ้าภาพให้ดีกว่านี้ จากผลการแข่งขันวอลเลย์บอลชายรายการ ซี วี League สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์แรก แข่งที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม โดยมีสี่ชาติในอาเซียน เข้าแข่งขันนำโดยไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และ Vietnam แข่งแบบพบกันหมด นัดสุดท้ายชี้ชะตาไทย เจอกับอินโดนีเซียที่มีดีกรีเป็นถึงแชมป์เหรียญทองซีเกมส์ สาม สมัย ผลปรากฏว่าเราแพ้ ไป หนึ่งต่อสาม เซต ซึ่งเซตแรกขึ้นนำไปก่อนด้วย แต่มาโดนคู่แข่งเก็บทีเดียว สาม เซตรวด สกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ไทยได้อันดับสองในสัปดาห์นี้ โดยศึกซีวีลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่สองจะแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ กรกฎาคม ที่ประเทศฟิลิปปินส์ ไทยประเดิมสนามพบกับเจ้าภาพวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย จากเกมการแข่งขันดังกล่าว ทำให้มีชาวต่างชาติต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยต่างได้พากันกล่าวว่า ความเคารพซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่ไม่ใช่ภายในสนามกีฬา คุณไม่ให้เกียรติฝ่ายตรงข้ามเลย คุณต้องฝึกการเป็นเจ้าภาพที่ดีกว่านี้นะอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สำหรับอินโดนีเซียมันน่าอายมากนะ ด้วยความปรารถนาที่อยากจะมุ่งหวังแต่เอาชนะอยู่ฝ่ายเดียว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มารยาทของกองเชียร์ควรมีมากกว่านี้นะอินโด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กองเชียร์ตะโกนอย่างหยาบคายมาก ไม่เหมือน วี เอ็น แอล ที่ไทยเลย ที่ไทยเชียร์กันทุกทีม แต่บอกตามตรงว่านี่เป็นเพียงการซ้อมของประเทศไทยเท่านั้นนะ เพราะแม้จะคว้าแชมป์รายการนี้ได้ถึง สิบ ครั้ง คะแนนอันดับโลกก็ยังเหมือนเดิม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กองเชียร์อินโดถอยมาก โหอนุรักษ์ล้อเลียนตลอด โหทุกครั้งที่เขาได้เสิร์ฟ ไร้มารยาทจริงๆ ต่ำตม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มารยาทในการเชียร์ของเจ้าบ้าน การเคารพกัน มันเป็นสิ่งที่ดี แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันนี้เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ครั้งหน้าเจอกันใหม่กับไทย อย่าเก่งแต่ในบ้าน ชนะได้ เพราะอาศัยกองเชียร์ของตัวเอง โหเหมือนสัตว์อะไรสักอย่าง ไม่มีมารยาทตลอดทั้งเกมเลยนะอินโด ขณะที่ชาวไทยต่างได้เข้ามา คอมเมนต์กันว่า ขี้โกงแถมกองเชียร์เสียมารยาทสามขั้นสุด โห่ใส่น้องเต้ยหนักมากตอนน้องเสิร์ฟ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่เป็นไรค่ะ คนไทยดูกีฬาแบบพัฒนาแล้ว และการตัดสินแบบโกงก็ไม่ควรมีที่สนามในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กองเชียร์เขาไร้มารยาทมาก พอเราเสิร์ฟเขาโห่เสียสมาธิหมดเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กองเชียร์ถอยมากๆ ไม่มีสปิริตเลย จะโห่ทำไมก็ไม่รู้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กองเชียร์สุดถอย เสียดายไม่เสียใจเลยครับ สู้ๆต่อไปให้กำลังใจเสมอทีมไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กองเชียร์ไร้มารยาท โห่หอนขนาดเสิร์ฟลูก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่เป็นไรอย่างน้อยไทยเราก็คือทีมที่ได้ไปคัดชาเลนเจอร์ให้เขาวนเวียนอยู่กับแชมป์รายการอบตเถิดตามสภาพนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ให้อินโดชนะไปเถอะ อยากจะชนะจนไม่สนสปิริตแล้วตลกมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กองเชียร์อินโดสันดานเขาไม่เคยเปลี่ยน มารยาททรามมานานแล้วแก้ยากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถึงจะแพ้แต่เราก็รักและเชียร์ค่ะ ขอเป็นกำลังใจ ให้สู้ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จริง เซตสามสี่กองเชียร์เริ่มเสียมารยาทโห่ใส่ทีมไทยเวลาเสิร์ฟ เหมือนแข่งอยู่ Vietnam เลยแย่มากๆนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เก่งมากครับ รับแรงกดดันได้ดีขนาดนี้ถือว่าผ่านแล้วนะ แต่ต้องพัฒนาความนิ่งให้ได้มากกว่านี้ เพราะถ้าจะไประดับโลกต้องจิตใจแข็งแกร่งและนิ่งกว่านี้อีกหลายเท่าครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศนี้เถื่อนครับ ไปอยู่มาแล้วชอบแย่งกัน ชอบข้ามคนนอนในพื้นที่นอนรวมกันมากๆ และอีกหลายๆอย่าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่ถ้าไม่ได้แข่งที่อินโดยังไงเราก็ชนะ วันนี้เราเสิร์ฟพลาดเยอะมากนะ เสียงโห่รบกวนตลอดเวลา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อินโดขึ้นชื่อกองเชียร์มารยาทไม่ดีตั้งแต่ฟุตบอลแล้วครับ ไม่ดีถึงขั้นซามเลยแหละ โห่ทุกการเสิร์ฟ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ